สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนผมเลยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นแบบ speedrun 4นั่นเองนะครับ โอเคเนาะซึ่งแบบนี้นะครับผมก็เคยถ่ายคลิปไปแล้วเนาะในช่วงแรกๆที่ผมถ่ายคลิปไปเนาะ แต่จริงๆเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบนี้กันมา นานมากๆเนาะก็คือเอาจริงๆแบบนี้ก็เป็นแบบที่เก่ามากๆเลยเนาะ มันก็อยู่กับ แบบนี้ก็อยู่กับ Roblox มาได้ประมาณ 7-8 ปีได้ละมั้งนะสำหรับแบบนี้ก็คือ ไม่ค่อยได้เล่นช่วงนี้แบบพวกนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ เดี๋ยวนะมาผิดทางซวยเลยโอเคมาคุณผู้ชมครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยผมก็เคยเล่นไปแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะมาเล่นกันอีกครั้งเนาะครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมากับน้องสไปร์นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยคือน้องสไปร์เขาไปไกลแล้วอะ
ก็อยู่โลกสามก็เล่นมาก่อนพี่นั่นแหละ
เออใช่
อู้ อู้ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายแล้วครับ
คือรู้สึกว่าไอ้กระบองเขียวๆนี่คือมันโดนไม่ได้ใช่ปะต้นกระบอง
ต้นกระบองโดนได้
ใช่เหรอเอาไปดีไม่เชื่อหรอก
อือฮึ โดนได้
พี่เคยโดนแล้ว
เคยโดนแล้วเหมือนกันแต่ไม่ตาย
ใช่เหรอ
อือฮึ
มาทุกคนเรา อยู่ที่โลก3กันนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เนาะ เอาจริงๆก็ ยากอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ครับทุกคนเราจะตามน้องสไปร์ทันแล้วเนาะแต่ว่าสไปร์เหมือนเขาจะนำไปแล้วอะหรือเปล่า โลก3ส่วนตัวพี่ว่ามันก็ไม่ได้
โอ้ยตายอีกแล้ว อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่ก็ตายอีกขอให้ตายขอให้ตายขอให้ตาย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
โห ไม่รอเลย
เกือบตายเกือบตายโอเคเดี๋ยวพี่รอที่โลกเสียแล้วกันเนาะ โอเคมาครับทุกคนตอนนี้ก็คือ
มี คนจอยผมเพื่อนผมจอย
โอเคมา
ไม่วาดไม่วาดว้าฮ่าฮ่า
โอเคมาทุกคนครับตอนนี้เราก็
มันเล่นแต่เกมอ่ะ
มาถึง ตรงนี้เนาะทุกคน ด่านที่ 4เนาะ
มันเล่นแต่เกม
โอเคมา
ไป เล่นเกม
ฮึบ ฮึบ
ตาก็เสีย
ฮึบ เฮ้ย
เดี๋ยวตาเสีย
เกือบตาย โอเคมาทุกคน ฮึบฮึบ อุ้ย เฮ้ยทำไมทำแบบพี่แบบนี้สิ